สวัสดีครับ สวัสดี FC สายฝนทุกคน อันนี้อัปเดตกินต้นโพก่อน อันนี้สายฝน กินต้นโพ วันนี้หลวงพี่ตัดต้นโพให้กิน ต้นโพ ตัดลงมา ให้สายฝนกิน นี่ก็เวลาช่วง 5 โมงเย็น อาบน้ำ เรียบร้อย ยืนกินต้นโพ 5 โมงแล้วเนาะ ควานยังไม่มา ไม่รู้ควานไปไหนเนาะน้องปื้มนี่ สายฝนก็ กินต้นโพ อันนี้หลวงพี่ตัดต้นโพให้ รับประทานเลย ยืนกินตรงนี้ตั้งแต่บ่าย 2 โมง แต่หลวงพี่ไม่ได้ไลฟ์ เพราะว่าโทรศัพท์มันร้อนก็ ขอโทษ FC ด้วยเมื่อวาน โทรศัพท์มันร้อนมันดับไปเฉย มันดับไปเฉยเนาะ อันนี้ก็อยู่หน้า อยู่ตรงโรงจอดรถ นี่ก็เป็นใบโพธิ์เหลือ จะให้เขากินกลางคืน ตัวนี้จะให้เขากินช่วงกลางคืน ส่วนทางนู้นก็เขาก็กินอยู่ ก็กิน ทั้งกิ่งไผ่เนาะ ไผ่หลวงพี่ก็ตัดให้ ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ ยืนซึม ยืนฟังเสียง คงจะอร่อยน่าดู เขาฉีกกินเปลือก ก็หลายกิ่งอยู่นะ สายฝนกิน วันนี้หลวงพี่ตัดให้ มีต้นไผ่ด้วย อยู่กับหลวงพี่อุดมสมบูรณ์ น้องเนาะก็สงสารน้อง ก็ให้น้องได้กิน ก็ เป็นต้น กิ่งไม้พวกนี้ช้างจะชอบนี่ เมื่อต้นโพนี่ สายฝนก็ หักกินใน เปลือก ต้นโพ ก็จะอร่อย อร่อยน่าดู หลวงพี่ก็มามัดไว้ตรงนี้ตั้งแต่ช่วงบ่าย ก็ตรงนู้นก็มันจะร้อนหน่อย ก็เลยเอามามัดตรงนี้ เดี๋ยวคอยดูสถานการณ์พรุ่งนี้ ถ้าว่างก็จะไลฟ์สดให้ดู กินให้หมด กินอิ่มน้ำสำราญวันนี้คงจะนอนแต่หัวค่ำ สายฝนนี่ อันนี้ก็ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วย ช่องอารามบอย ไป อันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ ตาแววตาเขาเหมือนกับพ่อยอดรัก ไป บายบาย โชคดีมีชัย ทุกคน สวัสดีครับ